ล้ำค่าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี
กล้องน้ำโมอยู่ไหนเนาะเอากล้องมา
ที่มีเจตนาและหาเจตนาไม่ได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเพื่อไม่ให้เป็นเวรเพื่อไม่ให้เป็นกรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัย
เนาะ ต้องเช็คด้วยมั้ย เปิดเข้าไปในกลุ่มให้หน่อย <coughs> เอา
จงมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศก
<coughs>
หายโรคหายภัยหายพยาโรคาเพราะเขียนเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันไฟเคลื่อนเพราะเดือนไฟคลายเพราะปีไฟหายหายลับกลับไป มีโชคมีชัยสมปรารถนาอาจมนุษย์ปุถุชนที่ควรจะพึงได้ที่ควรจะพึงมี
สวัสดีครับวันนี้มากราบพระธาตุพนม นะครับ วันนี้อาจารย์ กับ ลูกศิษย์มากราบพระธาตุพนมกัน นะครับ เสียงออกเสียงชัดหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีกล้องเช็ค ครับ เออ มากราบพระธาตุพนมนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือกราบกราบเสร็จหมดแล้ว กราบเสร็จหมดแล้วนะครับตะกี้ถวายสังฆทาน ต่างๆเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปหา เห็นไหมครับเดี๋ยวเราไปหามุมนั่งกัน ไป อยู่ในชมรมนะอยู่ในชมรม <coughs> เปิดในชมรมดิ ไลฟ์สดอยู่ไหม ทุกท่านดูนะครับพระธาตุพนมพระธาตุพนม เอ่อ พระธาตุพนมเนี่ยสร้างเมื่อพศแปด สร้างเมื่อพศแปดเนาะหลังจากพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพาน หลังจากพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพาน ไปแล้วแปดปี เนาะแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเราใช้ ใช้อายุย่างเป็นหลักเนาะ สร้างเมื่อพศแปด อาจารย์ให้ความรู้คือสร้างเมื่อพศแปดแล้วเนี่ยเมื่อใช้ตามหลักของโหราศาสตร์เนี่ยเราจะรู้เลยว่า ไอ เป็นอายุย่างเนาะอายุย่าง ย่าง ย่าง ไหนช็อกไปไหน เดี๋ยวนะ สร้างพศแปดก็คือว่าอายุย่างของท่านก็เป็นเก้าปี ไหมเก้าปีหลังจาก หลังจากปรินิพพาน เลขเก้าเป็นเลขแห่งความ ศรัทธาเนาะเป็นเลขแห่งความศรัทธาเป็นเลขแห่งความ เอ่อเสียสละเลขแห่งจิตวิญญาณเห็นไหมครับเป็นเลขแห่งจิตวิญญาณฉะนั้นแล้วท่านสร้างเมื่ออายุย่างเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยเริ่มย่างเก้าปีนั่นคือหมายความว่า หมายถึงความ ความศรัทธาความเสียสละเห็นไหมครับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณ จิตวิญญาณแห่งความเลื่อมใสศรัทธานี่คือเลขเก้าเห็นไหมนี่คือเก้าเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พระธาตุพนม กล้องมาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินสัญญาณธาตุพนมสร้างเมื่อนะครับพระเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ยในอายุพศแปดในย่างเก้าปีเนี่ย นะด้วยกษัตริย์ทั้งหมดห้าเมืองหัวเมืองต่างๆเนาะ นะครับ กษัตริย์หัวเมืองเนี่ยเกณฑ์ไพร่พลมาสร้างสถูป แล้วก็บรรจุ พระอุลังคธาตุนะ โดยพระกัสสปะ มหาเถระเนาะ พระกัสสปะมหาเถระ พร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อย ห้าร้อยองค์ห้าร้อยรูปเนี่ย มา เอ่อทำการสร้างสถูป ขึ้น ด้วยว่ามีพุทธดำรัส ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าท่านยังอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกพร้อมด้วยพระอานนท์เนี่ยมาที่ ภูเพกเนาะที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็ที่ภูเพกท่านก็ได้ชี้ มายังที่ภูกำพร้าคือธาตุพนมนี้ มาที่ภูกำพร้าบอกว่าเมื่อเรา เมื่อเราปรินิพพานแล้วเนี่ยให้เอาพระธาตุยอดอกของพระองค์เนี่ย มาประดิษฐานไว้ณภูกำพร้าแห่งนี้ด้วยด้วยด้วยเป็น พุทธประเพณี เพราะว่าเป็นพุทธประเพณีนะพระเจ้า ทุกพระองค์ได้เอาพระ ได้เอาพระเอ่อ พระอุลังคธาตุเนาะมาบรรจุประดิษฐานไว้ที่ ภูกำพร้าแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ในที่นี่เขาเรียกว่าเป็นภูกำพร้าเนาะ ดินแดนแห่งศรีโคตรบูรณ์เนาะ ก็คือ ริมแม่น้ำโขงเนาะทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวฝั่งนี้เขาเรียกว่าเป็นดินแดน ศรีโคตรบูรณ์เนาะดินแดนศรีโคตรบูรณ์ เอามาก่อนในสมัยก่อนยังไม่มีการแบ่งแบ่งแยกเป็นประเทศที่ภูกำพร้า พระพุทธเจ้าหมายความว่าพระพุทธองค์ท่าน โอ้หายใจไม่ออก <laughs> อยู่คนเดียวถอดแมสได้นะ คือว่าพระพุทธองค์ท่าน ท่านเอาพระธาตุยอดอกเนี่ยรับสั่งกับพระอานนท์ไว้เอาพระธาตุยอดอก นะ พระธาตุยอดอกเนี่ยของท่านของพระองค์ที่ รับสั่งให้มาบรรจุไว้ที่เนี่ยนะเป็นพระธาตุที่ไม่มีการเผาเนาะ ไม่มีการเผาสรีระ ของท่าน ไม่มีการเผาคือยังไม่ได้ทำการถวายพระเพลิง ยังไม่ได้ถวายพระเพลิง พระพุทธเจ้าเลย พระกัสสปะมหาเถระเนี่ยได้เข้าไปกราบล่างตอนท่านตอนที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้วเนี่ย พระกัสสปะได้เข้าไปถวายบังคมเนาะถวายสักการะท่านท่านใดนั้นพระธาตุยอดอกเนี่ยของพระพุทธองค์เนี่ย ได้เสด็จลอยจากยอดอกเนี่ยเข้าไปณณณพานฝ่ามือของพระกัสสปะมหาเถระเลยฉะนั้นแล้วพระอุลังคธาตุคือพระธาตุยอดอกเนี่ยเป็นพระธาตุที่ ไม่มีการเผานะเห็นไหม ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ผ่านการเผาเนาะ นั้นแล้ว ความหมายก็คือว่าท่านพระพุทธองค์เนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ย ท่านได้เอา เอาหัวใจของท่านเนาะพระธาตุยอดอกเนี่ยตรงที่เป็นกระดูกของอกเนี่ย เนาะพูดง่ายคือกระดูกอกเนี่ยเป็นกระดูกที่อยู่ใกล้กับหัวใจมากที่สุดของมนุษย์ถูกไหม เป็นกระดูกที่อยู่ใกล้หัวใจมากที่สุดของมนุษย์ฉะนั้นแล้วณกระดูกส่วนนี้เหมือนกับที่พระพุทธองค์ท่านได้วางเนาะรากฐานเอาไว้ณดินแดนแห่งนี้ ได้วาง รากฐานแห่งพระพุทธศาสนาไว้ในดินแดนแห่งศรีโคตบูรณ์ไว้ในไว้ในแผ่นดินสยาม ไว้ในภูกำพร้าแห่งนี้ เห็นไหม เหมือนกับท่าน เอาความรักของพระองค์เนี่ยความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์เนี่ยเพราะเป็นกระดูกที่อยู่ใกล้กับหัวใจมากที่สุดเนาะ เอามาประดิษฐานอย่างรากลึกไว้ในดินแดนแถบนี้ฉะนั้นแล้วในแถบนี้รวมถึงเมืองไทยด้วยเนาะรวมถึงฝั่งลาวฝั่งนู้นด้วยก็ตามมีความ มีความยึดมั่นหมายมั่นในพระพุทธศาสนาอันเหนียวแน่น มีความยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอันเหนียวแน่น มั่นคง เนาะและจะมั่นคงสืบต่อไปตราบ ห้าพัน ปี เนาะความรักของพระองค์เนี่ยความเมตตาของพระองค์เนี่ยเนาะ ความรักถ้าหากว่าเทียบถึงในเรื่องของสมมุติแล้วเนี่ยในเรื่องของสมมุตินั่นคือ เอ่อเป็นดาวศุกร์ด้วยนะเนาะความรักความเมตตาความเมตตาก็เป็นดาวพฤหัสเห็นไหม ความพระธาตุพนมเนี่ยสร้างเมื่อพศแปดย่างเข้าพศเก้าหลังพุทธปรินิพพาน นั่นหมายความว่าเลขเก้านี่คือความเชื่อนะความเลื่อมใสความศรัทธาเลขเก้าคือจิตวิญญาณเห็นไหมเลขเก้าคือจิตวิญญาณจิตวิญญาณแห่งความเชื่อ ความเลื่อมใสต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเห็นไหม ไม่ธรรมดานะ มีการสร้างเมื่อพศย่างพศเก้า แล้ว สร้างด้วยแรงศรัทธาของเอ่อกษัตริย์ทั้งห้าหัวเมืองเกณฑ์ไพร่พลในห้าหัวเมืองมีเมืองเอ่อมีกษัตริย์ทางเมืองเมืองลาวเนาะเมืองไทย แต่เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนยังไม่มีไทยหรอกแต่ว่ามันเป็นแถบนี้เนาะมีทั้งของไทยของยวนของเขมร ของลาว แล้วก็ อีกเมืองหนึ่ง แถบเมืองมรุขนครต่างๆเนาะยังจำไม่ได้ไม่หมดก็กษัตริย์ทั้งหมดมาพร้อมด้วยไพร่พลมาสร้างพระสถูปบรรจุพระอุลังคธาตุไว้ดินดินแดนแถบนี้เนาะถ้าใครอยากรู้ในเรื่องของอุลังคธาตุเนี่ยต้องศึกษาในตำนานของพระเจ้าเลียบโลก เนาะตำนานของพระเจ้าเลียบโลกมีการบันทึกมีการศึกษาเอาไว้ คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าในในลักษณะของโหรเนี่ยในลักษณะของโหราศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เราเห็นเลยว่า พระธาตุเนี่ยพระธาตุเนี่ย พระธาตุ พระธาตุเจดีย์นะที่ยิ่งใหญ่เนาะเราแทนด้วยเราแทนด้วยเจ็ดเนาะดาวเสาร์เห็นไหมทุกคน ดาวเสาร์ เห็นไหม ดาวเสาร์และแทนด้วยสิ่งที่อยู่บนที่สูงสูงใหญ่ๆสูงสูงเสาใหญ่ๆนี่นี่คือ สูงสูงใหญ่ๆเนาะความสูง นี่เราแทนเป็นดาวเสาร์ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับแต่แต่ว่าอะไรมีมากกว่านั้น ถ้าเป็นพระธาตุเนาะถ้าเป็นพระธาตุอันยิ่งใหญ่เนี่ยเนาะไม่ใช่เจ็ดธรรมดา ความยิ่งใหญ่ต้องเป็นเจ็ดของอะไรเจ็ดของกำลังแห่งมหาจักรพรรดิ ฉะนั้นแล้วกำลังเจ็ดมหาจักรพรรดิจึงเป็นกำลังแห่ง พระธาตุเนาะหมายความถึงพระธาตุเจ็ดฐานสิบแปดคือกำลังแห่งพระธาตุ เนาะกำลังแห่งพระธาตุ เห็นไหมมีความสูงส่งดาวเสาร์เป็นลักษณะแห่งความอดทนเป็นดาวแห่งอสังหาริมทรัพย์ปูชนียสถานเห็นไหม ดาวเสาร์คือปูชนียสถานเนาะปูชนียะปูชนียสถานสถานที่ ควรแก่การสักการะบูชาเห็นไหมสถานที่อันควรสักการะบูชาเจตกำลังแห่งมหาจักรพรรดิคือความยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว แห่งการสักการะบูชาแห่งอสังหาริมทรัพย์เนาะแห่งความเป็นสูงสูงความเป็นสูงส่งต่างๆ เจ็ดฐานสิบแปดหมายถึงพระธาตุเจ็ดฐานสิบแปดหมายถึงพระบรมสารีริกธาตุแม้กระทั่งดวงใครก็ตามเนาะมีปรากฏเจ็ดฐานสิบแปดในดวงชะตาคนคนนั้น คนคนนั้นเป็นคนที่ชอบบูชาพระธาตุท่านจำไว้ คนคนนั้นชอบบูชาพระธาตุคนคนนั้นชอบสวดพระมหาจักรพรรดิคนคนนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุไว้สักการะบูชาไหมนี่คือคนในลักษณะเจ็ดฐานสิบแปดกำลังแห่ง พระธาตุกำลังแห่งพระธาตุ เนาะความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ มหาจักรพรรดิแห่งความอดทนมหาจักรพรรดิแห่งความยิ่งใหญ่มหาจักรพรรดิแห่งขันติบารมีแห่งวิริยะบารมีเห็นไหมความยิ่งใหญ่มหาจักรพรรดิแห่งระยะเวลาอันยาวนาน เห็นไหมครับ ความอดทนอดกั้นต่อกิเลสต่อกระแสโลกเห็นไหม ไม่มีใครที่จะเกินเจ็ดฐานมหาจักรพรรดิอีกแล้วในบรรดา ความ อดทนที่ยิ่งใหญ่ขันติธรรมเนาะเห็นไหม ดาวเสาร์คือขันติเนาะเห็นไหมครับดาวเสาร์คือขันติ ขันติธรรมความกำลัง ธรรม ธรรมพระธรรมเนาะที่เป็นขันติบารมีเจ็ดฐานสิบแปดนี่คือมหาบารมี มหาบารมีเห็นไหมครับนี่คือกำลังแห่งพระธาตุ พระธาตุเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ ในดวงชะตามีคนจำนวนมากที่มีดวงเจ็ดฐานสิบแปดชอบไปสักการะบูชาชอบไปกราบไหว้บูชาพระธาตุเจดีย์ต่างๆเห็นไหม เห็นไหมพอเข้าใจกันใช่ไหมเห็นไหมความยิ่งใหญ่ของมหาจักรพรรดิ เห็นไหมไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินละความสูงที่สูงที่สุดแล้วเจ็ดฐานสิบแปดสูงอันสูงสุดแล้ว เนาะความยิ่งใหญ่อันสูงสุดขันติธรรมอันสูงสุดเนาะวิริยะ มหาบารมีขันติธรรมอันสูงสุดเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ การที่อยู่ใน การที่อยู่ โบราณสถานเนาะที่โบราณสถานโบราณวัตถุที่อยู่จน ตราบ ร้อยร้อยปีเป็นพันปีเห็นไหมนี่คือความยิ่งใหญ่ของดาวเสาร์มหาจักรพรรดิฉะนั้นแล้วคนที่มีดวงของ เสามหาจักรพรรดิเขาคนนั้นชอบมากชอบมากที่จะบูชาพระธาตุ ชอบมากที่จะอัญเชิญพระธาตุชอบมากที่จะสวดพระมหาจักรพรรดิจำไว้นะ แม้กระทั่งใครก็ตามที่มีดวงมหาจักรพรรดิสิบแปดนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ในตัวเองยิ่งใหญ่ในดวงชะตา แต่อย่าลืมเนาะต้องมาคู่กันเจ็ดฐานสิบแปดต้องคู่กันนั่นหมายถึงพระมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่อันสูงสุดแล้ว เข้าใจไหมดาวเสาร์คือกระดูก ดาวเสาร์คือกระดูกเห็นไหม กระดูก ดาวเสาร์คือกระดูกเสาร์คืออัฐินะ ดาวเสาร์คือกระดูกเสาร์คืออัฐิ กระดูกอันยิ่งใหญ่เห็นไหม กระดูกอันยิ่งใหญ่กระดูกอันเป็นมหาจักรพรรดิเห็นไหม กระดูกอันเป็นแก้วเนาะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเป็นแก้วกัลปพฤกษ์แล้วเห็นไหม มีค่าสูงแล้วกระดูกที่มีแสงสว่างมีอภินิหารลอยไปลอยมาได้หรือเป็นสิ่งที่สักการะบูชาแห่งมหาเทพมหาพรหมต่างๆนี่คือลักษณะของเจ็ดมหาจักรพรรดิจำไว้นะ ฉะนั้นแล้วฉะนั้นแล้วมีอีกประการหนึ่งหลายคนเนาะที่มีดวงเจ็ด ฐานสิบแปดเนาะคนคนนั้นเนาะ จำเป็นเนาะที่จะทำการไหว้สักการะบูชาเฉพาะ พระธาตุเฉพาะพระธาตุนะ จะเสริมดวงเสริมบารมีถูกโฉลกนักเนาะอธิษฐาน ใครก็ตามถ้ามีดวงเจ็ดฐานสิบแปดควรที่ไปสักการะบูชาไหว้พระธาตุเจดีย์ณสถานที่ต่างๆเนาะทำให้ตัวเองเสริมบุญเสริมบารมีถูกโฉลก นึกหวังสิ่งใดสำเร็จตามความปรารถนาไปตามนั้น เห็นไหมนี่คือความยิ่งใหญ่ของเจ็ดฐานสิบแปด เสากำลังมหาจักรพรรดิโอเค เนาะ น่าจะแค่นี้ นะครับก็ กราบสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมเนาะ กราบสักการะบูชาองค์เจ็ดฐานมหาจักรพรรดิ นะครับ